สรุปการทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมภ์ประจำเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผมดวงการงานเนี่ยดีมากนะครับการงานการเงินคือดีมากๆเลยคือทำอะไรก็ผู้ใหญ่อุปถัมภ์เอ็นดูประสบความสำเร็จทำอะไรก็มีกำไรมีเงินมีทองไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจหรือว่าจะเป็นพนักงานประจำก็ตามนะครับมีผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดูก็เป็นข่าวดีของชาวลัคนาราศีกุมภ์นะครับผมแต่จะมีเรื่องต้องระมัดระวังก็จะเป็นเรื่องของคนที่เข้ามายืมเงินนะครับผมมาก็ต้องระมัดระวังพวกมิจฉาชีพนิดนึงในเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดชาวราศีกุมเสน่ห์แรงมากคนเข้าหาเยอะมีทั้งคนที่ดีคนที่เจ้าชู้ก็มีคนที่เป็นมิจฉาชีพก็มีฉะนั้นก็ดูดีๆด้วยนะครับดวงความรักคนที่มีคู่แล้วนะครับผมอันเนี้ย ไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่นะเป็นห่วงแฟนของเรามากกว่าเพราะว่าแฟนน่าจะโดน บ่นจนหูชานะครับในเดือนนี้ดวงสุขภาพนะครับผมก็มีระมัดระวังเรื่องของอาหารเป็นพิษนะครับผมพวกช่องท้องท้องอืดท้องเฟ้อแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของการเดินทางนะครับ